บายดี ท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะ มาพ้อกับสาวลาวใต้คือเก่า สาวลาวใต้ก็สิมีเรื่องสยองขวัญมาเล่าสู่พี่น้องฟังเช่นเคยเนาะ มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิมาเล่าเรื่องผีปอบ อยู่บ้านสาวลาวใต้เองเนาะสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ถ้าไผมักเรื่องหลอนเรื่องลี้ลับ ให้มาฟังบ้านสาวลาวใต้เนาะ นี่สาวลาวใต้ก็สิมีออเลิฟมาให้พี่น้องรับชมอีกหน้อยหนึ่งเนาะ ก็คือ หวยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องขอหวยกับผีเนาะสาวลาวใต้ก็เลยเอาออเลิฟตัวนี้มา จะจะโพสต์ตอนเช้าเนาะ เขามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อสองอรรถรสเนาะ ฟังเรื่องผีแล้วก็มาเบิ่งหวยกันต่อเนาะเพราะว่า เรามักขอหวยนำผีเนาะสาวลาวใต้ก็เลยจัดมาสองแบบเนาะพี่น้องมักหยังก็มาเลือกเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ สาวลาวใต้จะเล่าต่อไปนี้ก็คือเรื่องผีปอบเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่หนึ่งเนาะอยู่บ้านสาวลาวใต้เองเนาะอยู่บ้านเลาก็ แต่สมัยก่อนเลาไปเป็นทหารเนาะเป็นทหารก็อาจจะแบบ ก็บ่รู้ว่าเลาสักหยังมาเนาะว่านี่ เลาก็เป็นทหารกอบกู้ชาตินี่แหละเนาะเลาก็เป็นคนดีเนาะเลาก็ไปบัดนี้ เลาก็ไปไปเป็นทหารหลายผ่าหลายปีพอเขายึดอำนาจแล้วเลาก็ต้องกลับมาอยู่เรือนอยู่ซานเนาะ คือสาวลาวใต้เคยเว้าไปก่อนหน้าหน้านั้นน่ะเนาะว่า ถ้าไผเรียนของอะถ้าผิดลูกผิดเมียไผก็ จะเป็นปอบหรือจะเป็นโพงเนาะ ทีนี้ก็บ่รู้ว่าเลาเฮ็ดผิดหยังเนาะเพราะว่า เราก็บ่ได้รู้เนาะเลาหั้นสิอยู่บ้านเหนือเนาะเลาเนาะ บัดนี้ เลาก็สิอยู่บ้านเหนือเนาะบัดนี้บัดนี้ ก็ ปอบก็ไปเข้าผู้นั้นผู้นี้ก็ออกชื่อแต่เลาเนาะเพิ่นก็ว่าชื่อเลาชื่อเลาชื่อเลาแล้วก็ไปกินเด็กน้อยเนาะไปกินเด็กน้อยแล้วก็เด็กน้อยสองสามเดือนเลาก็ไปเต็งเอิกเอาโลดเนาะ แล้วก็ หลายอย่างเนาะที่แบบบ่งบอกว่าเป็นเลาเนาะหลายอย่างหลายสิ่งเนาะบ่งบอกว่าเป็นเลา เขาก็เลย ไล่เลาหนีเนาะไล่เลาไล่เลาหนีจากหมู่บ้านก็เลยไปอยู่เลาไปอยู่อันนั้น ไสเลาก็บ่รู้นำเลาเนาะเลาก็ไปอยู่กับเมียเลาเนาะแต่ว่าเมียเลาเลาบ่กินเนาะเลาบ่กินดอกคนอื่น บาดนี้ทางไปนาหั้น ก็เป็นทางเมือนาลูกเลาเนาะเลามักผ่านเดินผ่านหั้นเนาะ ไผไผก็ย้านเนาะสิไปย่างไปขุดจิหล่อยังบ่กล้าเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราบ่รู้ว่าผีจะย่างมายามใดเนาะ ปอบนี่จะบ่เป็นแบบโพงเด้พี่น้องมันแบบบ่เห็นตัวตนแต่ว่าไปเข้าคนนี่ ก็แบบ ถ้าสมมุติบ่ออกปากก็จะอับกินตับกินปอดประมาณนั้นเนาะเขาว่าเนาะ แบบเป็นตาย้านเด้พี่น้องผีปอบเนาะ แล้วก็อยู่หั้นน่ะเนาะถ้าสมมุติ ไผไปพ้อเลาอยู่อยู่จุดใดก็อย่าเนาะไปทักเลานี่เลาก็จะเมือบ้านนำเราเลยแล้วก็ไปเข้าเมืออยู่บ้านก็ว่าอ้างว่ามานำเราจั่งซั้นจั่งซี้ว่าเราชวนมาซี้เนาะ ทีนี้ลูกเขาตายเขาก็จะมาโทษเราว่าเราไปทักคนเป็นปอบเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เลาเป็นปอบ แต่บ่รู้ว่าตอนนี้ตายหรือยังเนาะสาวลาวใต้ก็บ่รู้เนาะเพราะว่ามาอยู่ไทยเหิงเติบเนาะแต่ ตอนนั้นเนาะ สมัยยังน้อยหั้นจนอยากพาแม่ย้ายออกจากหมู่บ้านเนาะเพราะว่าย้านปอบหลายเนาะ ปอบหลายแท้หลายว่าเนาะปอบ ปอบตัวเดียวแต่ว่ากินกินคนมื้อละสองสามคนบางทีก็ ตายแอกเอาแอกเอาเนาะเด็กน้อยห้าหกเดือนนี่มากคักเนาะ สมมุติว่ากินกินลูกจะตายแล้วก็ไปเข้าผู้ใหญ่ก็มาบอกว่าไปกินลูกอีนั่นอีนี่ตายเฮ็ดให้เจ้าเจ็บใจแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเรื่องนี้ก็ สิบ่ยาวปานใดเนาะเพราะว่าสาวลาวใต้ก็ จื่อได้ประมาณนี้เนาะ สรุปเนื้อเรื่องก็คือพ่อใหญ่นั่นเลาเป็นเลาไปเป็นทหารเลาอาจจะเรียนของแล้วเลาก็มาเฮ็ดผิดบ่สาวลาวใต้ก็บ่รู้เนาะแล้วเลาก็เลยมาเป็นปอบแล้วมากินคนในหมู่บ้าน เขาก็เลยไล่เลาออกจากหมู่บ้านไปอยู่หมู่บ้านอื่นเนาะแต่ถ้าเราไปเจอเลาไปทักเลาเนาะบ่ทักก็บ่ได้เนาะคนบ้านเดียวกันเนาะ พอไปทักเลาปอบมันก็จะมานำเราเดะบัดนี้มาบ้าน ไปเข้าคนอื่นก็หาว่ามานำเราบัดนี้ความผิดก็อยู่ที่เราเพราะเราไปทักปอบเนาะ แต่เราก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยเราก็บ่พิสูจน์บ่ได้ดอกเนาะว่าเลาเป็นปอบหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้สาวลาวใต้ก็คือสิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญเนาะ ไผมีเรื่องหลอนเรื่องลี้ลับก็คอมเมนต์ใต้คลิปสาวลาวใต้เนาะมาเพื่อให้สาวลาวใต้มาเล่าสู่พี่น้องฟังนั่นเองเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสาวลาวใต้มีสองอัน มีโอเลิฟน้อยๆเนาะ เป็นแนวทางหวยเนาะจะตรงหรือบ่ตรงก็ลองมาเบิ่งเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สาวลาวใต้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย